โอ้ เห็ดเผิ้งแดงครับ อ๋อ พ้อเห็ดเผิ้งใหญ่แล้วครับบัดนี้
พ่อเห็ดพ่อดอกนึงสามดอกนึง
โอ้ เห็ดเผิ้งจั่งใดว่าดอกใหญ่แท้ครับเบิ่ง นะครับ มาเคลียร์ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ จ้ะ ระโงกเหลืองครับ นะครับ โอ้ย ไข่เห็ดระโงกมา ให้เปิดออกไปให้พ้อเด้อครับ พู้นน่ะ เฮ้ย ดอกแรกแหกหมานของค่ำคืนนี้ครับผม
ดีเลย ให้พ่อได้หลายดีเลย มีคู่ มีคู่เลย ย่างไป
พ้อไข่เห็ดระโงกแล้วครับ นี่แหละ
โอ้ย หม่องมันหลายจังไทยเอา มันพ้ออยู่เลยล่ะ หม่องมันหลายอะเด้อ
มื้อนี้มากับพรานใหญ่เด้อครับ มื้อนี้ เบิ่งเอา ไข่หนึ่งครับ ไข่หนึ่ง ไข่เห็ดระโงก พ้อเห็ดระโงกแล้วครับบัดนี้
โอ้ย ผิดจะฟังเลย คนก็ยังมองอีกทีเนี่ย ถือไปมันมากเลย โอ้ พยายามสาดเลยนะ มากเลย เอาสาดไปใส่ไว้แล้วเข้าก็ถึงรู้ จะเสียตัวยังไงวะ
อ๋อ พ้อเห็ดเผิ้งใหญ่แล้วครับบัดนี้
พ่อเห็ดพ่อดอกนึงสามดอกนึง
โอ้ เห็ดเผิ้งจั่งใดว่าดอกใหญ่แท้ครับเบิ่ง โอ้ เห็ดเผิ้งแม่ดอกนี่แม่ <laughs> ดอกใหญ่เลยครับ เอา คักแล้ว โอ้ เอาเห็ดเผิ้งดอกนี้ใส่ไหมพี่น้อง เบิ่งพุ้นน่ะ
อยู่ในดงอยู่ เห็นเป็นดอน เห็นเป็นราง เอาไปเกตะกอนที่
เห็ดตะไคร้ครับ เหีย อีกดอกหนึ่งนะครับ เห็ดนาแลครับ โอ้ ดอกงามๆ เลย นี่อีกครับ ดอกหนึ่งเห็ดนาแล เห็ดนาแลเท่าละดอกครับ แต่ว่าดอกงามดีอยู่ครับ เห็ดนาแลอีกโอ้ดงเห็ดนาแลตัวครับ แล้วอีกดอกนึงฮะ ไหนกัน ครับสองดอกครับ เพิ่งครับ ตะไคร้ครับ สองดอก นี่ครับดอกนี้ เห็ดปวก เห็ดปวกฟ้านครับ มาพ่อเหรอครับไข่เห็ดละโงกเหรอ นะครับมาเคลียร์ให้พี่น้องเบิ้งนะครับ จ้ะละโงกเหลืองครับ นะครับโอ้ยไข่เห็ดละโงกมา มันเปิดออกไปให้พ่อด้วยครับ คุณนะ พื้น ครับ นะครับโอ้ยว่ามันเห็ดเผาะ บ่ครับ เปิดมาไปอีกคนโอ้เดี๋ยวจังเปิด
ไอ้นี่ก็จานเปลี่ยนแต่ก่อนนี้ก็เขาบอกพูดเดี๋ยว
โอ้ครับแม่นหมดละเก็บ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 
หมดงามเด้พุ่น
ครับมากับพันใหญ่เฮาไหมครับ
อ๋อ
หัวหน้ามาเอาเก็บลุยลุยลุย
พานใหญ่พานน้อยด้วย มันติดเนาะคันมันพองะใครเนาะ สวยเลย น้อยๆแน่อยู่วะ ก็สิบอกมื้ออื่นน่ะมื้ออื่นมื้อเหือแถวพาตัวมาแม่นบ่ได้เลย
เฮาก็ มื้ออื่นก็จังมาอีกตัว
เบิ่งหน้าตาก่อนนะ มันยังก็ยากมันสมองเขาจะซึมเลย ไม่ยากเอาซื่อร้องก็บ่ได้ยากเด้ ยากนำความคิด จักสิไปยังมายังแต่ละมื้อนี่ อยู่ในเพิ่นบ่มีภูเขาดอก หม่องที่เขาพาตัวนี้ไปแต่หม่องนอกนี่ โอ้ เกิดดี มันก็เกิดดีใน แต่บ้านเขามีอยู่ แต่ก่อน แต่สมัยเขามาหาเห็นอยู่ ก็สิชานหรือผู้หนึ่ง
เก็บเอาเด้อฟังนะ เอาดิ มาเชียร์ฟังพี่ โอ้ คันมันเป็นจูมเนาะ
เออ พอดีเลยแหละ
นี่คือจะเป็นระโงกเหลืองเนาะน่ะ หมู่ใหญ่ปานนี้
บ่แม่นดอก มันเป็นระโงกขาวเหลืองโลด แต่มันบ่ทันใหญ่
ติ ระโงกขาว
มันบ่ทันใหญ่ ปาดมันก็ได้ตัวเขียนทางในมันน่ะ ขาวก็ขาว เหลืองก็เหลือง มันก็แก่อยู่เลย มันเห็ดเผาะมัน เหมือนที่ยางว่าหั่นที่ โอ้ย อย่างนั้น มันฮอดทางคนที่ออกหลายอาจารย์เต้นบอกมัน ที่ทางที่เลี้ยงตัวยางลงไป แต่คนไปเซาดีไปหาดีจังมัน เขาฮู้จักได้ว่ามันออก ไข่เห็ดระโงกเหลือง โอ้ย เท่ากับปั่นๆ ขนาดเห็ดระโงกเหลืองว่าไข่ใหญ่เด้ ส่ำนี้แหละ
เห็ดนาแลครับ ออกเป็นหมู่ดีอยู่ตัวละ เฒ่าครับ ดอกงามๆ เลยครับ
หากกไม้ กกเคยไปเคยมา นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะเห็ดตกอยู่ตรงนี้แม่นบ่ตอนนี้ ไม่เห็ดเลย
เห็ดนาแลครับ งาม นาแลอีกครับ ตะไคร้อีกดอกหนึ่งครับ ไข่เขียวอีกดอกหนึ่ง งามๆครับ พ้อระโงกแล้วครับ จุ่มหนึ่ง งามเลยครับ ตะไคร้เขียวครับ โอ้ ดอกงามๆเลยครับ อีกบานหนึ่ง โอ้ย บานน้อยๆครับ บ่เป็นหยัง สวยงาม ตะไคร้อีกดอกหนึ่ง โอ้ เห็ดเผิ้งแดงครับ เห็ดนาแล สองดอกน้อยๆ เห็ดถ่านดอกเนี่ย งามเลยครับ โอ้ย ไข่นี่ไหมครับ โอ้ ไข่ใหญ่อีกแล้ว ไข่นี่ก็อยู่ข้างกันนะครับ สองไข่ มีอยู่สองไข่นะครับ ชุดนี้ เผิ้งอีกดอกหนึ่งครับ ก็เทื่อละดอกครับ เห็ดระโงก เขาก็สิเริ่มออกบ่ มันเต็มแล้ว เห็ดหน้าแหล่ใหญ่ครับ เห็ดหน้าแหล่ดอกนี้มั้งครับเนาะ เบิ่งเห็ดก่อ ฮอยคนย่างเหยียบเบิ่ง บ่ จักแม่นผู้ใด <laughs> โอ้ย ตาเนาะ อันนี้บ่ได้นะครับเนี่ย เบิ่งพุ้นน่ะ บ่ จูมหนึ่งครับ อีกสามจูม เห็ดนาแลดอกหนึ่งครับ โอ้ย ดอกบักใหญ่หนึ่ง นะครับ เห็ดนาแลจูมหนึ่งครับ งามเลย นี่แม่นบ่ โอ้ บ่แม่นครับ เห็ดก่อจูมหนึ่ง มองเห็น มองเห็น ดอกน้อยๆ ดอกน้อยๆ หนึ่ง ก่อน้อย ดอกหนึ่ง อีกจูมหนึ่งครับ น้อยๆ น้อยก็เอาครับ ดอกหนึ่งครับ งามๆ ดอกงามๆ ครับ ดอกหนึ่ง ไข่เห็ดระโงก ไข่หนึ่ง ดอกหนึ่งน้อยๆ ครับ ไข่เห็ดระโงกครับ กำลังสิออกซอแซนี่ครับ พ้อหม่องละไข่ สองไข่ สามไข่ไป หม่องละไข่ อยู่ใกล้ๆ กันล่ะครับ ระโงกเหลืองน้อยครับนะ โอ้ ดอกน้อยครับ ระโงกเหลืองครับ ระโงกเหลือง โอ้ เผื่อจุ่มหนึ่ง หนึ่งไข่หนึ่งครับ สามไข่เหมือนต้น สามจุ่มต้น งามๆอีกแล้วครับ ระโงกเหลืองอีกคือเก่าแล้วครับ สองจุ่มงามๆเลยครับบัดนี้ หัวก็ขึ้นหม่องละไข่ครับ มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเฮามื้อนี้ครับ นี่แหละครับมื้อนี้ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้มีความหมานอยู่ครับ ช่วงแรกๆก็เก็บก็เป็นเห็ดรวมล่ะครับ เห็ดนาแลนาขาวครับ เก็บไปเรื่อยๆ เห็ดระโงกแน่นิดหน่อยล่ะครับ ช่วงกลางๆก็มาได้เห็ดกอเนี่ยครับ พวกเห็ดกอดอกงามๆอยู่ครับเนี่ย แล้วก็มาช่วงสุดท้ายก็มาได้เห็ดระโงกครับเนี่ย <laughs> ไข่เห็ดระโงก พวกระโงกเหลืองนะครับ ระโงกกำลังสิออกอีกครับ จักสิออกหลายออกหน่อยปานใดก็จังมาลุ้นนำกันล่ะครับ ก็สรุปผลงานมื้อนี้ก็คือเป็นเห็ดระโงกส่วนหลายแล้วก็เห็ดรวมล่ะครับ เอาง่ายๆคือเห็ดรวมล่ะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องแต่เพียงเท่านี้แหละครับ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจคือเก่าล่ะครับ ขอบคุณทุกซับทุกเม่นทุกการติดตามทุกการรับชมล่ะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดี บุญรักษาพระคุ้มครอง ปลอดภัยจากโควิด-19 สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านครับผม สวัสดีครับ